I love.
นี่ทีนี้เอาจับขึ้นมาจับ จับจับขึ้นมา จับขึ้นมาจับตรงนี้ อ่าจับขึ้นมา จับขึ้นมาตรงนี้ อืมอืม พี่ท็อปดู เข้ามาตรงนี้ครับ พี่ท็อปจับตรงนี้อ่ะดึงดึงไปใหม่ ดึงไป อ่ะเอาดึงกลับมาทีนี้กลับมาอ่ากลับไปอีกเหมือนเดิมกลับไปอีกรอบนึงลูกดึงกลับไปดึงกลับไปนู่นเนี่ยมันสุดแล้วดึงไปนู่นเนี่ยเดินนะอย่างนี้จับตรงนี้นี่นี่ อ่ะยกขึ้น อ่าโอเคอ่าเร็วทีเนี้ย สอดข้อให้ ครับสลับข้างตรงนี้อ่ะ ครับฝั่งนี้มาฝั่งเอานี้มาเข้ารูนี้ เออ ครับเออแล้วก็ตัวนี้เอาใส่รู ตรงนี้ นิดนึงอ่ะเอามัดดูซิมัดได้ไหมมัดได้ไหมทุกคนจะ